เกิดมาพร้อมกับแสงในใจ ดวงดาวเรียงตัวให้ฉันไปไกลไพ่สันง่ายขึ้นทุกเช้าสิบเหรียญแบบหัวใจไม่เคยเบาโชคดีติดตัวเหมือนลมหายใจ ขออะไรก็ตามไม่ต้องใช้แรงเพราะฉันคือลูกรักจากร้านไม่แกงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางทุกการวางแผนเงินล้านไหลเข้าทุกวันเหมือนสายฝนหวยออกไม่หลุดงวดไหนเลยสักหนชีวิตนี้มันดีตั้งแต่ต้นไม่ได้ขอเพราะปล่อยเพราะเขาส่งให้หมด
สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่าน สำหรับคลิปนี้นะคะเป็นการทำนายดวงงานเด่นเลขนำโชคนะคะซึ่งก็จะให้ผลนะคะในช่วงเดือนสิงหาคม 2568 ทั้งเดือนนะคะการทำนายเหมือนเดิมนะคะเป็นการทำนายรวมยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นดึงดูดพลังงานดีๆไปจากคลิปนี้นะคะ ถ้าต้องการการทำนายที่แม่นยำมากกว่านี้ในรายบุคคล แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวเท่านั้นส่วนใครนะคะต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้ม หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซีหรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือหรือสนใจในเรื่องของชื่อมงคลเสริมดวงสามารถสอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะคะ ส้มฝากกด Subscribe นะคะฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาด้วยค่ะ เรามาเริ่มกันที่เรื่องของดวงดาวตามหลักโหราศาสตร์ไทยกันก่อนนะคะสำหรับชาวสิงห์ดาวเจ้าเรือนราศีของคุณคืออาทิตย์นะคะอาทิตย์เนี่ย ในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนสิงหานะคะเขายังอยู่ในเรือนวินาศของคุณอยู่นะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องงานที่เกี่ยวกับออนไลน์งานที่เกี่ยวกับแสงและเงาต่างๆนะคะยังดีอยู่งานฟรีแลนซ์ยังดีอยู่นะคะ งานปกติอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงมีเกณฑ์ นะคะที่จะมีการเปลี่ยนแปลง ในเรื่องของงานในเรื่องของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆนะคะ พอเดี๋ยวครึ่งหลังของเดือนสิงหานะคะอาทิตย์จะย้ายเข้ามาที่เรือนชะตาคุณเป็นเกษตราธิบดีเป็นตำแหน่งที่ดีที่สุดในรอบปีละ <laughs> ต้องบอกแบบนี้นะดีที่สุดในรอบปีในช่วงนี้เลยนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องราวดีๆอย่างเช่นรถใหม่บ้านใหม่รับโอกาสงานเงินก้อนใหญ่จะเกิดขึ้น นะคะกับชาวสิงห์ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนสิงหาคมรอรับได้เลยเรื่องราวดีๆนะคะในส่วนของ ดาวเสาร์เดี๋ยวจะย้ายเข้ามาในเรือนปัตตนิของคุณมาเจอกับราหูซึ่งส้มต้องบอกว่าเรื่องราวดีๆในเรื่องของงาน เงินน่ะเรื่องราวดีๆเยอะแยะก็มีต้องบอกแบบนี้ นะคะ การที่คุณจะเป็น ในเรื่องของดาวรุ่งพุ่งแรงในเรื่องของงานนะคะ หรือว่าจะมีเงินเข้ามาจากงานเนี่ย อันนี้ดีแน่นอนนะคะ ในส่วนที่ต้องระวังก็คือส้มมองว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับ บริวารนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับบริวารหรือว่าหุ้นส่วน partner ในบางคนนะคะ ที่ แยกย้ายกันไป นะคะ มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องนี้เกิดขึ้น โอเคค่ะ มาดูกันในเรื่องของ งานจากไพ่กันบ้างนะคะ ใบแรกขึ้น 2ไม้เท้าค่ะ ส้มมองว่าคุณค่อนข้างมองการไกลนะคะ ในเรื่องของการพัฒนาฝีมือ ในเรื่องของการทำงานค่ะนะคะ อยากที่จะไปเรียนต่อหรือไปต่างประเทศเลย เตรียมที่จะเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะคะ ในเรื่องของงานไปเรียนต่อหรือไปทำงานต่างประเทศอะไรประมาณนี้ค่ะ หรืออยากจะไปเที่ยวก็ได้ แล้วเตรียมเก็บเงินแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน แต่ส้มมองว่าเป็นในเรื่องของการพัฒนาตัวเอง มองไปข้างหน้าเพื่อพัฒนาตัวเองเลยนะคะ เพื่อที่จะ คุณรู้สึกว่าคุณเริ่มกังวลเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ คุณเริ่มกังวลเกี่ยวกับเรื่องงานว่างานที่ทำอยู่มันอาจจะไม่ ได้สามารถเลี้ยงคุณไปได้ตลอดชีวิตหรือเปล่า คุณก็เลยอาจจะหาทิศทางอื่น อาชีพเสริมหรือหางานทิศทางอื่นที่จะทำด้วย แล้วก็ช่วงนี้ก็ไม่ได้หยุดนิ่ง มีงานเข้ามารัวๆเลย เงินก็เข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นคุณรับหมด โอกาสในเรื่องของงานที่เข้ามานะคะ คุณรับหมดเลย นะคะ ไม่ปล่อยโอกาสทิ้งนะคะ แล้วก็บางคนทำงานมากกว่า1งาน Temperance นะคะ บางคนทำงานมากกว่า1งาน และจัดสมดุลได้ดี จัดสมดุลในเรื่องของอารมณ์ได้ค่อนข้างดีมากๆเลยค่ะนะคะ ชาวสิงห์ในช่วงสิงหาคุณจัดสมดุลได้ดีแม้ว่าจะมีความกังวลใจ นะคะ แล้วก็งานที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งโลจิสติก หรือว่างานที่เกี่ยวกับ สุขภาพสายสุขภาพเนาะ นะคะ อาหาร แบบนี้นะคะ สายสุขภาพ เป็นในเรื่องของยาก็ได้ นะคะ สายยาต่างๆ ดีมากๆนะคะ มีเกณฑ์ที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ ในเรื่องของการโยกย้ายงานโยกย้าย ถิ่นฐานแบบนี้ก็ได้นะคะ หลังจากรอมานานเหมือนกัน จะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในช่วงกลางเดือนนะ The High Priestess ค่ะ จริงๆ นิ่งจริงๆ <laughs> นะคะ มันเป็นการนิ่งที่ไม่นิ่งนะคะ เพราะว่า คุณใฝ่หาความรู้อยู่ตลอดเวลาเลย แน่นอนเลยค่ะ สิ่งที่คุณกำลังรอคือในเรื่องของการเติม เงินนะคะ เติมเงินเพื่อนำไปซื้อในเรื่องของทรัพยากรที่มันเป็นความรู้อะค่ะ เติมสมองเนาะ นะคะ ให้ตัวเองได้พัฒนา ในเรื่องของการทำงาน นะคะ The High Priestess นี่บอกอีกอย่างหนึ่งว่า คุณเป็นคนที่มีเซนส์ที่ดีมากๆในการทำงาน แล้วก็ในเรื่องการสอบ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง จะประสบความสำเร็จมากๆนะคะ นะ เพราะว่าคุณใช้ความนิ่งสงบ นะคะ ในการทบทวน ในเรื่องของการทำงานนะคะในเรื่องของการอ่านหนังสือเพื่อสอบอะไรประมาณนี้คือ สมาธิสติมันค่อนข้างดีมากๆในช่วงนี้เซนส์ก็จะแรง นะคะเซนส์ในเรื่องโชคลาภก็จะดีด้วยนะคะ จิตใจเย็นขึ้น นะคะจิตใจเย็นขึ้นบางคนคิดที่จะไปบวชพัฒนาตัวเองทางด้านจิตวิญญาณก็ได้ นะคะซึ่งถือว่าดีมากๆงานที่ทำได้ดีก็งานที่เกี่ยวกับครูอาจารย์แพทย์พยาบาล งานหมอดูก็ได้ค่ะ นะคะหลายคน พัฒนาในเรื่องราวแบบนี้แล้วทำให้ตัวเองรู้สึกว่ามันได้พัฒนาได้ทำงานแบบนี้แล้วได้พัฒนาจิตวิญญาณตัวเองให้สูงขึ้นด้วยค่ะ เป็นที่ปรึกษาให้กับคนอื่น แล้วก็ได้เยียวยาใจตัวเองด้วยแบบนี้ค่ะนะคะ7ถ้วยนะคะ ไอเดียในหัวมากมาย นะคะในช่วงครึ่งเดือนหลังของสิงหานะคะไอเดียในหัวเยอะมากๆเลยนะคะแต่ก็ต้องบอกว่าร่างกายเหมือนกับจะต้องการการพักผ่อนนะคะ คือมันคิดเยอะนะคิดเยอะเพราะฉะนั้นเวลานอนก็ควรนอนนะคะนะคุณมีไอเดียมีเรื่องที่อยากจะทำเยอะมากๆเลยค่ะและหนึ่งในนั้นนะคะหนึ่งในนั้นของชาวสิงห์คือการ เปลี่ยนแปลงในเรื่องบริวารค่ะ3ถ้วยหัวกลับเปลี่ยนแปลงในเรื่องบริวารหรือ partner ค่ะ นะคะ partner หุ้นส่วนคิดที่จะเปลี่ยนแปลงบางคนก็เปลี่ยนจริงๆค่ะนะคะในช่วงปลายเดือนมันจะมีอยู่2ช่วงเนาะ ช่วงกลางเดือนนะคะกับช่วงปลายเดือนนะคะที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบนี้ขึ้นนะคะ คุณค่อนข้างคิดมาแล้วนะคะว่าบางทีบริวารอาจจะมีปัญหากันเอง นะคะซึ่งมันก็น่าจะเป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะหลายคนรอแล้วนะคะ หลายคนรอแล้วที่จะจัดการเรื่องนี้ถ้าเกิดบริวารมีปัญหากับคุณบริวารมีปัญหากันเอง คุณน่าจะไม่เอาไว้ <laughs> อารมณ์ประมาณนี้เลย นะคะ <laughs> หรือว่า คือคุณเป็นลูกน้องลูกจ้างแล้ว เขามีปัญหากับคุณอะ ส้มมองว่า คุณอาจจะไม่ได้อยู่ตรงนี้นาน นะคะ ก็ใจเย็นๆค่อยๆพิจารณาเนาะนะคะในส่วนของเงิน นะคะส้มมองว่า เงินเข้าดีอ่ะเงินเข้าดีเลย นะคะเงินเข้าดีตั้งแต่ช่วงต้นเดือนแล้วก็ เงินที่รอคอยเข้าดีมากๆเงินคล่องเงินดีมีการวางแผนในเรื่องเงินดีมากๆค่ะบางคนถึงขั้นทำบัญชีรายรับรายจ่ายเลยอะ น่าจะทำในช่วงกลางเดือนนะเพราะว่าเงินมัน เรารู้สึกว่าเงินมันเข้าดีแค่บางช่วงอะ เงินมันเข้าดีแค่บางช่วง แต่บางช่วงมันทำให้เรากังวลใจอะเราก็รู้สึกว่าเราอยากหาในเรื่องเงินเพิ่มเติมหรือว่าวางแผนในเรื่องการใช้จ่ายเงินด้วยการจดอะ ให้มันดีกว่านี้นะคะ เงินจะได้ไม่ล่อยหลอ ให้คุณระมัดระวังนะคะ ในเรื่องของการลงทุนเยอะๆนะคะ ชาวสิงห์หากคุณอยากลงทุนอยากรวยหรือมีความโลภ คุณอาจจะโดนหลอกโดนโกงได้นะคะ เพราะว่าขึ้นไพ่3ถ้วยหัวกลับ บางทีมีคนสนิทคนรู้จักเพื่อนฝูง นะคะ เขาได้คำปรึกษาจากคุณ เขารู้ว่าคุณอยากรวยอยากมีเงิน เขามาใช้จุดอ่อนตรงนี้นะคะ ในการพูดคุยกับคุณและให้คุณร่วมลงทุนน่ะ อย่าไปทำนะ ส้มเตือนไว้ก่อนนะคะ นะ ใครมาขอหยิบยืมเงินช่วงนี้โดยเฉพาะชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ให้ยั้งไว้นะคะ ช่วงนี้เซฟเงินเก็บเงินดีที่สุดค่ะนะคะ ในเรื่องของสุขภาพนะคะ สุขภาพของ ชาวสิงห์ค่ะ คุณดูแลตัวเองได้ดี แล้วก็รู้ว่าตัวเองเสี่ยงจะเป็นอะไรอยู่แล้ว เราต้องดูแลยังไง เพราะฉะนั้นให้คุณทำตามเซนส์ตัวเองในการปฐมพยาบาลตัวเองหรือว่าดูแลตัวเองนะคะ หลายๆคนโชคดีมากๆที่มีโรงพยาบาลที่มีคุณภาพอยู่ใกล้ค่ะ เป็นอะไรก็หายนะคะ The Hermit หัวกลับค่ะ บางทีรู้สึกมึนๆงงๆหัวนะคะ อาจจะต้องดูเรื่องไขมันหรือว่าในเรื่องของสายตาในยามค่ำคืนค่ะนะคะ ก็เลี่ยงการออกจากบ้าน ในเวลากลางคืนนะคะ แล้วก็อาหารเป็นพิษค่ะ นะคะ บางทีทานข้าวนอกบ้านหรือมือไปสัมผัสอะไรแล้ว ไม่ได้ล้างมือไม่ได้ฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ค่ะ หยิบจับของเข้าปาก นะคะ ต้องดูแลในเรื่องความสะอาดนะคะ ในเรื่องของ โชคลาภนะคะ โชคลาภมีนะ เพราะว่าขึ้นไพ่7ดาบ ชาวมาจากชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลคนที่ อาจจะแบบชอบเล่นกับคุณชอบแกล้งคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือคุณชอบแกล้งเขาก็ได้นะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเป็นผู้หญิงทำงานเก่ง ที่อยู่ใกล้ชิดคุณค่ะ เลขนำโชคได้ 1086 ค่ะ 1086 นะคะ ชาวสิงห์มาดู ไพ่ออราเคิลนางฟ้านะคะ ไพ่ออราเคิลนางฟ้า แนะนำอะไรนะคะ แนะนำอะไรกับชาวสิงห์หรือว่าเห็นอะไรที่มันเป็นเรื่องราวดีๆเนาะนะคะ แล้วก็แผนที่ชีวิต guideline ด้วยนะคะ Look up look forward ค่ะ อะไรที่มันเป็นเรื่องราวเก่าๆก็ปล่อยผ่านนะคะ เดินหน้าเข้าสู่พลังงานดีๆ นะคะ เดินหน้าให้คุณค่าตัวเองก้าวเข้าสู่พลังงานดีๆได้แล้วนะคะ เพราะว่ามันมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนะคะ การเปลี่ยนแปลงใหม่ๆ โอกาสดีๆที่เข้ามาเรื่อยๆเลยในเดือนนี้นะคะ เรื่องราวใหม่ๆดีๆที่มันจะช่วย เฟรช ทำให้พลังงานของคุณมันเปลี่ยนนะคะ ไปสู่ความสดใสแล้วมันดี ให้ดูในสิ่งที่คุณได้รับจริงๆ อย่าไปคิดอะไรมาก อย่าไปคิดแบบให้มันเศร้า นะคะ ต้องดูสิ่งที่เราได้จริงๆว่ามันดีนะคะ มันดีก็ต้องดีใจตามสิ่งดีๆที่เข้ามาเนอะ Heaven Message นะคะ คุณสามารถปรึกษา ผู้คน อันนี้สารจากสวรรค์นะ ให้คุณปรึกษาผู้คน บางทีคุณยังไม่ทันปรึกษาเลย คนใกล้ชิดคุณน่ะ ที่เขาหวังดีกับคุณนะคะ เขาก็ ให้คำปรึกษากับคุณแล้ว ให้กำลังใจให้คำปรึกษา บางทีมาในทางความฝัน นะคะ บางทีมาในทางความจริงนะ เพราะฉะนั้นให้คุณ รับฟัง คนที่เขาอยากปกป้อง อยากดูแล นะคะ อยากเซฟคุณ อยากให้คุณเนี่ย มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ให้คุณรับฟังพวกเขานะคะ คุณน่าจะแยกออกนะว่าใครหวังดีกับคุณจริงๆ หรือว่าใครที่ไม่ได้หวังดีกับคุณจริงๆอะค่ะ Power of Angels นะคะ เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นบุคคลเพศหญิงค่ะ ที่ อย่างที่บอกปกป้องคุณ เซฟคุณ นะคะ แล้วก็ให้พลังงานดีๆ ให้คำปรึกษากับคุณ คุณเวลามีอะไรที่มันปลดเปลื้องไม่ได้ มันแก้ปัญหาไม่ได้ สามารถไปปรึกษาพวกเขาได้ พวกเขาอยากยกระดับคุณภาพชีวิตคุณภาพความคิดของคุณให้ดีขึ้นจริงๆ เพราะว่าพวกเขาหวังดีกับคุณจริงๆนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ชาวสิงห์ ขอให้ชาวสิงห์มีความก้าวหน้าสำเร็จในการงาน ร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรง ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ชีวิตกูดีแบบจักรวาลรัก จักรวาลคุยกับฉันทุกวันว่านะเงินเข้าเป้าไม่เคยสะดุดหวยออกยิงวดกับปะกูไม่เคยหลุดชีวิตกูคือตัวอย่างของอยากได้ไว้ตั้งได้จักรวาลบอกให้ตั้งใจแค่ขอไป เงินก็ไหลมาไว มีแต่สิ่งดีดีรุมกอดกูไม่ ต้องวิ่งหา เพราะทุกพลังในโลกนี้เขาหันมาช่วยกูเองจ้า สายบุญเกิด